กาญจนบุรี ติดตามการดำเนินงานของส่วนราชการ พร้อมมอบใบประกาศเกียรติคุณ และมอบเกียรติบัตร จากกิจกรรมของหน่วยงาน ในการประชุมคณะกรมการจังหวัดกาญจนบุรี ประจำปีเดือนกันยายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่ห้องประชุมแควใหญ่ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี นายรณภพ เวียงสิมมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานการประชุมคณะกรมการจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง และภาคเอกชน ประจำเดือนกันยายน 2566 พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ และภาคเอกชนในจังหวัดกาญจนบุรี เข้าร่วมประชุม จังหวัดกาญจนบุรี จัดประชุมคณะกรมการจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง และภาคเอกชน ประจำเดือนกันยายน พ.ศ. 2566 เพื่อสรุปผลการดำเนินงานโครงการต่างๆ ในการดำเนินงานที่ผ่านมา โดยมีพิธีมอบของที่ระลึกให้แก่ผู้เกษียณอายุครบ 60 ปี ในสิ้นปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ให้แก่บุคลากรสังกัดกรมการปกครองจำนวน 2 ราย พิธีมอบใบประกาศเกียรติคุณ ตามโครงการส่งเสริมวิถีชีวิตแบบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข จำนวน 2 หมู่บ้าน พิธีมอบเกียรติบัตรชื่นชมคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ จำนวน 13 อำเภอ และพชอ.ดีเด่นระดับจังหวัด จำนวน 1 อำเภอ ประจำปี 2566 พิธีมอบโล่เชิดชูเกียรติผู้ที่ได้รับการคัดเลือก กิจกรรมคนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่น ระดับเขตตรวจราชการ ตามโครงการเชิดชูเกียรติคนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประจำปี 2566 จำนวน 1 ราย พิธีมอบป้ายร้านอาหารวัตถุดิบปลอดภัย เลือกใช้สินค้าคิว จำนวน 9 ร้าน และมอบป้ายสถานที่จำหน่ายสินค้าคิว จำนวน 12 ร้าน พิธีมอบรางวัลเลิศรัฐ ประจำปี 2566 และพิธีมอบใบรับรองมาตรฐานผลิตชุมชน ให้แก่ผู้ประกอบการที่ได้รับรองมาตรฐาน จำนวน 16 ราย จากนั้นได้แนะนำหัวหน้าส่วนราชการที่ย้ายมาดำรงตำแหน่งใหม่ จำนวน 1 ราย ได้แก่ นายสถิตพร ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานีอุตุนิยมวิทยากาญจนบุรี และพร้อมชมวิดีทัศน์ สรุปภาพข่าวกิจกรรมตามยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดกาญจนบุรี และนโยบายสำคัญของรัฐบาลในรอบเดือนกันยายน โดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรี โดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรี ทั้งนี้ในที่ประชุมได้ติดตามการดำเนินงานต่างๆ ทั้งในส่วนระดับจังหวัด ระดับอำเภอ หน่วยงาน และภาคเอกชน พร้อมทั้งกิจกรรมของส่วนราชการในจังหวัดกาญจนบุรี ในประเด็นที่สำคัญต่างๆ เช่น การรายงานการเบิกจ่ายงบประมาณของจังหวัดกาญจนบุรี ภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดกาญจนบุรี การคาดหมายลักษณะอากาศบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี การสรุปผลการจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 48 กาญจนบุรีเกม และการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติ ครั้งที่ 38 กาญจนิกาเกม ณ จังหวัดกาญจนบุรี มติคณะรัฐมนตรีที่สำคัญในเดือนกันยายน การดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนของจังหวัดกาญจนบุรี รายงานผลการดำเนินงานเสวนาวิชาการ โครงการส่งเสริมและสนับสนุนการขับเคลื่อนแผนพัฒนาจังหวัดกาญจนบุรี สู่การเป็นเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ขององค์การยูเนสโก ด้านภาพยนตร์ ประจำปี 2566 ข่าว News24 กาญจนบุรี ชุติการ ไหลวาริน รายงาน